ซีข้ายาซีกอนั่นเองปึงส่อนนั้นอนนั้นแจ้งห้ใยืนรถนะขบ่มาเดีมสาลเพยแบแงนึ่งดงดังๆลำเ,เลย้วสุกๆหมานๆนมาด้วทั้งหักหลานอ้อซี่รังไหลเขามาสองสามหลานอยู่นะเขา ใส,ส่หน้าใส่กาลูกหลานกระสิออกงานเลยได้บัตรพอเปิดรงเรียวนทียิ้3ามกันย่านาสิออกงานเลยเจ้าเมย์น้ำเืองน้ำแง,ง่งงลูกหลานตุ่มอมลูกหลานจเซะก็ได้มาเลียเย้ยงตังหัดกอนใ่ลูกหลานหอกสีแม่เลี้ยงมาเกีย ขอใหญ่น่ะนะเอาถักๆเอาหลูดูห้หลานสูกมานด้วยมาเร่งับผมสูกมานๆมานมึ่มตึมตั้คุณแม่ก็ปวดแข้งปวดขาเลยไปไหนโอ๊ยนี่ระวังมือด้วยคุณแม่ด้วยก็น่าจะมาให้ ตอนนี้ก็คือยว่าเลี้ยงเพื่อนกู้กัญญาเพื่นก้าล่าเสวยอยู่เรื่องคุณแม่เลี้ยงแล้วการไม่ี้สีมาเลี้ยงสามสามคนครับเพราะเป็นแม่สภาพชุดนึงแล้วก็คุณแม่วันหน้าอีกชุดนึงแล้วกับปหน่อยอีกชุดนึงครับเลี้ยงสามต้องการสามเหมือนครับตอนนี้ก็ถ่ายผู้เสวยเห็มันอิ่มน้ำสำล้าญสะก่อนครับทางเซราถ้ารับเสศษแล้วก็สิไปอีกมองนึงครับพี่น้องเอาจวด ปลานี่คือยังปลานี่ตัวตะปูตัวตะปูซื้อวันอะไรครับตอนปูตาซื้อวันอะไรครับซื้อวันอะไรตอนปูตาตอนพูตาซื้อวันจังไรกซื้อนเราตอนปูตานียะบ่ับุ๊ที่เราตอนปูตานี่ยะเ้าวนแดงของอเอนแไดยไส่เอาที่เหลือคับยไสน้ำแล้ว มีอยู่นะยูรถมีอย่เอาออกมาเลยอเอาออกมาเสดงว่าอะของแยกเอดอนปูตาของเท่าไหมของเทาอีกชุดแมนเทาออกมาจางของเป็นซียางละซีขงเทาก็ซื้อมาเดียอันกับยูไซกยูนี่ก็ไม่เอามาเท่าไหร่เอามาเอามายางละสองเอามายางะสอง่ด้่ดอันนี้ของไนี่ส่ขวดหญ่ของเา เรน้ำแดงน้ำเขียวได้นตัวแม้อามาไม่ครบหรือเปล่าแดงมาเอาม้ยางละสองสซื้อไม้ได้สปลาไหลเชื่ออะไรนะปลาไหลกอเห็นปลาไหลเรียกชื่ออะไรโม่ยาเผือกปูเผือกหาโม่ปูม่ห้าเผือกปูเผือกยาโม่เออาพันเนี่ย เปอกปูกันนี้รอนพุตานี่ล่ะคชื่อปูเล่าอนนั่่ผาูกูู n เือกปูเผือก n า a หมูนี่ล่ะลูกสาวก็เลยเอื่นไปสักทั้งปูหมูทั้ง nga เปือกทั้ง n g เผือกทั้งปูหมูือชื่อไปันปูเอ้ยมาแรกเยมันมาเลยต่พูดเอสองทุ้มครึ่งครับโดนบันดาลตปูดเออปูยาตายาปูทวดยาทวดครับจดจวด หลังจากเซตวงนี้แล้วก็น้าแม่ก็จะออกพูดนล้วครับไปสำนักงานไงพอไ,ได้หมดเลยครับทางพูดกันนี่นัดครับวันที่ยี่สามนี่ก็จะวันที่ยี่สามนี่ก็จะเปิดโรงนะครัน้าแม่คนระับหลังจากที่เลี้ยงผู้เซตก็กจ,ะจะเอาเข้าสำนักงานต่ออันนี้ก็นนกเดี๋ยวถ่าเพิ่นเลียวเนี่ยห้าก็จจ้างรับเสดเพิ่นครับร้านรับเสดเพิ่นวีเด๋ยรถ

เพื่อนยมเลี้ยงทัางพี่ก็ต้องเลี้ยงกันพากเลี้ยงกันมากอนนี้ไอ้คนก็คู้กตาคละคุมคนละคุมไปได้ะ้าคนฮะกระลังแสบกระลังแสบกระลังแสบหยกยยกยย เบาคืออลไนน้นม่กำลังดูกลังเอม่เนปาขอจะดูนะมาขอจะดูขอดูพลังภาพัายบ้อไท่ั้หลเอาพ่อใหญ่นันไปใช้พ่อใหญ่ตางเราบ้าบ่ไหวบ้ามาบ่ไหวี่ครับนี่คนจะรดนี่ฮัวซัอน เอาให้มันจะมีสิบาทกันเอาให้ยี่สิบบาทมานก็มูดังอยู่ซื้อกันเพราะเราแค่ไห้โอ้ลาเป็นคนทำข้าวสาอยู่นี่โอ้ยสมควรให้ลาเพราะให้ลาอยู่เพาเป็นอย่างนกตัวายัไปอ่ะมัใหญ่ตัวลหารากขาโสดยนแสนมือเงี้วยาเห็ดหูจักขางข้อสาดห็ดูหยาด้วย เพิ่นกัดเบื่อดูแลขึ้เก้าหัละครับว่าไม่เรหวก็ได้เราพบมากันตองกาไันตนยยก็อาอนมาหม่้อ่างเยืนซะกันอืที่ลลูกตัวนั่งครับสาครับแบมันตับดูอ่ะนะ เดี๋ย้พบสตอห้าสิบมุมตอเหรอเมื่อในกระท่องฟ้าเปิดนะครับพี่น้องครับเมฆไปเมื่อแล้วครับดวงอาทิตย์ติดดวงอาทิตย์แล้วครับโอ้ปลาอานาจักปูใหญ่นี่เนาะแม่นเมื่อตีปานาจักแม่นเมื่อตรือเป่าครับผมโอ้ครับนี่ต้นไม้ต้นตอครับพี่น้องครับโอ้กว้างขวางครับอานาจักปูปูยาตาโมครับสุดยอดครับ ที่เพิ่งร่วมโพลร่มสาของหมู่บ้านหมูสิบสี่ครับพี่น้องนี่อันนี้คนได้มาวันหน้าจากหมูครับมากมากจะมองนี่นะจากหมูครับบ้านแพงแม่นบ้านบ้านแพงเลยบอกทุกหมูเลยบอกโอ้บ้านหน่อยก็มาได้บ้านหน่อยอ้ปูใหญ่ตัวของหมูใหญ่ปูใหญ่ตัวสามหมูสิบสี่หมูหนึ่ง โอ้เราไปทรามาดาเด้อเด็ร้านไส้ทอดบ้าไปอดิงกรปูแล้วก็ไปน้ำนี้ป่ามันอไป้อดิกรปูคนละ่าจะได้คหัวใจก็ไปน้ำครับเอาก็ย่องยไปแล้วกัปุ๊บไปแล้วกัปุ๊บมาตัวข้าวเดียวมีความรู้ซื้อกี่บ่กราไปซองเมืองเป็นวานนอกลาคือแล้วกกลับมากไปซองเมืองนี่องเมืองเนติงแหงนาบนเนว่าจะตก็ไปไปอเนาะโออมรับอยู่ครับ ไปซองเมืองนี่ดีตัวไปไซฮอดเตั้งประเทศเล้กกลกล่กับหุจักเริกับป้ายน้ำหลูงน้ำหลานขันผู้ใดมากฝากเป็นหลูกเป็นหลานบริบ้านเพื่อนหนีเพื่อนสิน้ำคุ้มข้องลูกหลานไปท้ามาหากินไปหัดไปนี่ไปยุใสยุไกยุไก,ก่รับสิน้ำเมืองเบิร์บารเตบารหุบจักคว่วม,มาได้แล้วไปท้ามาหากินมะข,ขอขันคอเพื่อนกะไฮไฮแล้วได้แล้วตาบารหุบจักแมาเลี้ยงมาเกียเพื่อนเออสมบูรณ์สมขุ้เพื่อนเพื่อนกับห,หุบจักพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ซัานี้ค่ะพี่น้องค่ะคลิปหนาจังเบิงกันไหมเนาะเดี๋ยวคุณไดแม่ก็จะไปพูและไปต่ออีกมันมีอีกบองมูตาให้กูตาให้เนาะเอาพูดพูบักโม่บักแดงจวดจ้าฟาบึ้มมามาเอามาลอามาลองสวัสดีค่ะ